เราเห็นตึกสีขาวเห็นบ้านเมืองสะอาดแปลกตาเต็มไปหมดเลยนะแต่
อืม
Highlight เพิ่งรู้ว่ามันอยู่ที่กลางคืนดูเขาเปิดไฟดิ
<laughs>
เฮ้ย
เนี่ย
เฮ้ยเปลี่ยนสีด้วยสวยมาก
เออ
เฮ้ยทำไมเมืองนี้มันสวยอย่างนี้อ่ะ
อืม
เฮ้ยนี่เขาไม่ได้ประดับแบบโง่ๆนะเขาประดับแบบมีสถาปนิกไฟนะมีนักออกแบบ
งดเดี๋ยว
lighting แน่ๆนะ
ใช่
แล้วมันก็ปุ๊บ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 
โอ้ยมันมีหลายแบบนะมันไม่ใช่แค่วิ่งตามขวางมีตกลงมาเหมือนหิมะก็มี
อย่างนั้นใช่ไหมโอ้นั่นน่ะมันเหมือนน้ำล้นแก้วแบบโอ้ย้
เหมือนหยาดฝนเนี่ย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  โอ แล้ว
ฟองเบียร์เลย
<laughs> แล้วก็ไม่ได้หยดมาเยอะๆเป็นน้ำตกด้วยนะหยดมาพอดีพอด
หยีบทำไมมันสวยอย่างนี้
นี่เราสังเกตเวลามันเปลี่ยนสีไหม
อ่ะ
มันเปลี่ยนสีพร้อมกันทุกตึกแล้วมันไม่ใช่ทุกตึกแค่ตรงที่เราอยู่นะมันเลยไปสุดถนนนู่นก็ยังเปลี่ยนพร้อมในจังหวะเดียวกันครึ่งเมืองอ่ะที่มีการประดับไฟอ่ะ
เจ๋งอ่ะ เหมือนกดปุ่มเดียวป๊อปทุกอย่างลืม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 บรร้เลงตามปุ่มเลยอ่ะ
โอ โอ้โห
นี่เราเดินอยู่ในที่ไหนเนี่ยแดนเนรมิตหรือแดนอะไรเนี่ยแบบโอ้โห
อือหือ
ดูดูอ่ะดู เปลี่ยนสีอีกแล้ว ตาลายไปหมดแล้วเนี่ย
นี่เป็นสนามกีฬาของเขาใช่ไหม
ใช่ เปิดไฟแบบโอ้โห
คือสนามกีฬาเนี้ยใหญ่มากแล้วก็ปิดรั้วไม่ให้เข้า
เออ
แต่เปิดไฟเต็มที่เหมือนกับจัดงานอยู่แล้วไม่ได้เปิดแค่ตรงนี้นะตัวในสนามอ่ะเขาเปิดไฟส่องหลังคาด้วยเสมือนว่ามีการแข่งอยู่ข้างในอ่ะน้ำพุก็เปิดดูสิ
เออ
แต่ประเด็นคือเขาเปิดไว้ให้ใครอ่ะ
เออไม่มีใครเลยให้เราไงนักท่องเที่ยว
สองคน